สวัสดีค่ะทุกคน 3 เทคนิคสำหรับมือใหม่ในการทำคลิป TikTok ยังไงให้ปังนะคะ วันนี้แนทมีคำตอบนะคะ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดหัวใจ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามแนทไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระดีๆกับแนทนะคะ เคล็ดลับที่1นะคะทำคลิปแบบสั้นๆนะคะ ไม่เกิน 15 นาทีค่ะทุกคน ถ้าทำยาวเกินไป เดี๋ยวเขาจะเบื่อไม่เอานะ มาดูเคล็ดลับที่2นะคะ ให้เราลงคลิปอย่างสม่ำเสมอจริงจังนะคะ วันละ 3 คลิปนะคะ รอบในการลงนะคะก็จะมี 8 โมงเที่ยง 2 ทุ่มนะคะสำหรับใครที่ไม่มีเวลาจริงๆ แนะนำให้ลงวันละ 1 คลิปนะ มาดูเทคนิคสุดท้ายนะคะ ให้เราทำคลิปไปในทิศทางเดียวกันนะคะทุกคน อย่างเช่นแนทนะทำคลิปเกี่ยวกับการสอนให้ความรู้เกี่ยวกับเทคนิคการปิดการขายต่างๆนะคะ ถ้าเราทำคลิปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ TikTok เขาจะชอบมาก แล้วก็จะดันยอดวิวให้เราเองค่ะทุกคน